สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับดุษฎีบัณฑิตรุ่นที่ แปด มหาบัณฑิตรุ่นที่ ยี่สิบแปด และบัณฑิตรุ่นที่ สี่สิบสอง ทุกท่าน ต่อจากนี้จะแนะนำขั้นตอนและรายละเอียดต่างๆ ในพิธีประสาทปริญญาบัตรในครั้งนี้ค่ะ บัณฑิตอยู่ในแถวที่นั่งรอต้องสวมหน้ากากอนามัย โดยทุกท่านจะได้รับหน้าจุดลงทะเบียน เมื่ออาจารย์ผู้คุมแถวให้สัญญาณมือลุกขึ้นยืนให้ทำความเคารพ ก่อนหมุนตัวไปทางซ้ายของตน และเดินเป็นแถวไปรอขึ้นรับปริญญาบัตร เรียงตามลำดับเลขที่นั่งตามแนวเส้นทางที่กำหนดไว้ เมื่อขึ้นสู่เวที ให้บัณฑิตโค้งคำนับทำความเคารพในจุดแรก ให้เดินไปตามจุดที่กำหนดไว้ โดยให้แขนทั้งสองข้าง ปล่อยแนบตามลำตัวตามสบาย ไม่แกว่งแขน เมื่อถึงจุดทำความเคารพที่สอง ให้ปฏิบัติดังนี้ ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตหญิง ให้ทำความเคารพด้วยการไหว้ ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตชาย ให้ทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับ ส่วนดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตข้าราชการหญิงชาย ให้ทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับ และเดินไปที่จุดรับปริญญาบัตร เมื่อรับปริญญาบัตรแล้ว ต้องถือปริญญาบัตรแนบอกไว้ตลอดเวลา เดินเฉียงถอยหลังไปทางด้านขวามือสามก้าว โดยไม่ต้องเหลียวหลัง ให้บัณฑิตโค้งคำนับทำความเคารพ หันหลังกลับ หมุนตัวไปทางขวาของตนเอง แล้วเดินลงเวที เมื่อถึงที่นั่งของตนให้ทำความเคารพก่อนเข้าประจำที่ของตน ขอให้ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต นำไปฝึกซ้อมทำความเข้าใจและปฏิบัติตาม ในพิธีประสาทปริญญาบัตร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จะมาถึงนี้ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ